ว่าผู้หนึ่งเสือเหลือง
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อันนั้นน้องจุ๋มครับน้องสาว
สวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับน้องสาวของเอ๋ครับ น้องสาวคนที่สาม
เอื้อยผม
อ่ะอ่ะครับเอื้อยโออันนี้น้องน้องน้องโอ
เอื้อยเอื้อยโอ ครับผม
ครับเสี่ยงเมียง
เจ้า
มะเตือง
<laughs> แทง
อย่าอย่าอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อจักอีหยังพาน้อง
ค่ะ
เดินทาง
อ่า
เดือดร้อน
<coughs> เมื่อวานก็ เป็นการที่เดินทางที่สนุกที่เดียว
กล้าสนุกดี
<laughs> ถือแต่โมโอตัว
บ่ได้ตัวมันก็เว้า ก็โซก็เว้าเรื่องจริงอะ มันหากเป็นแต่อยากหัวมันมันก็พลาดแน่ธรรมดาละคน
อ่า มื้อนี้อากาศครึ้มครับ
แมวกุ้ง
อ่า คือฝนสิตก คือสิหนาวเต็มโตหรอบ่ ครับว่า
ห่มทีนี้ ทีนี้ห่มผ้าน่วมเต็มโตแล้วมัน
อืม คือสิหนาวเต็มโต
มันมีสองอย่างนี่ไออากาศแบบนี้
นะครับ
บ่ตกก็หนาว
ครับ มาตกกันหนาวท่านละสิเดินทางครับไป สวนเขาใหญ่ จักสิฮอดไสก็กสิแวะไปเรื่อยเพราะว่า มันอยู่ซื่อว่าเป็นน้องจุ๋มมาหาครับมายาม
เออ
มากับยามคักอ้ายบ่ทันได้ฮอดเฮือนแล้วมาจอดรถถ่าอยู่หน้าเฮือน เออ น้องสาวครับอ่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีคนนี้เป็นคน อ่าเบิ่งแม่นะครับเป็นน้องสาวที่เบิ่งแม่เพิ่นกะเพิ่นบ่ได้เป็นนักร้องหรอกครับแต่ว่าร้องเพลงม่วนคือกัน
ลอง
แต่ว่าเพิ่นหันเป็นศูนย์ความงาม ครบวงจรอยู่ จังหวัดกาญ
เจ้าของธุรกิจ
ครับจนบุรีเป็นเจ้าของธุรกิจเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างอยู่ดอก ตอนนี้ก็ทราบข่าวว่า มีเทิงครีม
อัน
มีเทิงน้ำหอมมีเทิงอิหยัง อ่าสมุนไพร
สมุนไพร
อืม
ต้องบ่ได้ทานหอม
ค่ะป้องกันโควิด
สมุนไพรแล้วก็ ทราบว่าล่าสุดนี่คือไม้ด่าง
<laughs> ตระกูลดัง
อัน
อืม
ผม เห็นเอื้อยเฮ็ดตั้งแต่น้อยมาแล้วเนาะ
อืม
เลาบ่เคยเฮ็ดหยังแบบ เอาเจาะจั่งซี้นะ
อืม
ฟาดมีแต่บักใหญ่ๆนี่คือกันไม้ด่างล่าสุดที่กระแสมา
ครับ
ได้ข่าวว่ามีโจรเข้าไปแอบลักนะ
บักลาบักลาเริ่มละเริ่มละ
นางลาอ่ะ แต่ของมาอยู่เข้ารถมาใส่
อืม
มีแต่
อ่า
งามๆ
อ่ารับโทรศัพท์กัน
ก็เลยมาศึกษา
อือฮะแมนแมน
มีหยังแหน่หูช้างด่างขาวด่างเหลืองด่างทอง
ครับด่างขาว
อือฮะ
ครับ
สางด่างขาวด่างเหลืองแล้วก็ อ่าสิเป็นอันบอนไทยตามตับต่างๆ
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเดี๋ยวอายไปเที่ยว
ตอน <coughs> ตอนนี้อ่า เอกับน้อง นะครับกับน้องๆเฮาพี่น้องหาคนนี่กำลัง รวบรวมบอลไทย อ่าที่ของของไทยเฮาทั้งหมดน่ะ ผมสิรวมให้ได้ครบทุกบอนนะครับ บอนกระดาษบอนทูนสิรวมฮอดขมุก ครับ
<laughs> อีหลอกก็บ่
<laughs> มันคันเด้อีหลอก
อีเอ่ออีหลอกอาจุ๋มเคยกินว่าอีหลอกแกงใส่จิหรีดนี่
เคย เพราะว่าอัน
เด้อ
อันลุงอ้วนน่ะ อยู่บ้านอิหยังนั่นน่ะเราบอกว่า
เออคือจำได้ว่าลุงอ้วนนี่
อันเราเฮาไปวัดหลวงปู่สุวัดป่าน่ะอีพ่อพาไปตอนน้อยๆ
วัดป่าคอแลน
อืม
เออบ้านบ้านคอแลนอยู่อุบล
ห้วยคอแลน
ครับ
อำเภอบุญทลิก
ครับ
ตอนน้อยๆนะอีหลอกเพิ่นเอิ้นกุ๊กเพิ่นนะ
เอออีหลอก
อีหลอกกุ๊ก
เอาเอามันเอิ้นตัวบ่
เออตัวตัวเฮาตอนเด็กน้อยนะ
สัตว์
อ๋อ
เอิ้นหาอีหลอกลูกเดี๋ยวก็พ้อ
อืม
พอเราเอิ้นปุ๊บแล้วก็กุ๊กนำนั่น
อืม
เออเบิ่งตอนเฮาน้อยๆเฮาก็เชื่อขนาดเลย <laughs> เราก็พ้อต้นอีหลอกอยู่แล้วเราก็บอกเอิ้นเอิ้นอีหลอกมันมาแล้วแล้วว่า
เออ
อีหลอกกับขมุกนี่คือกันแท้เดะแล้วมีชนิดหนึ่งที่คันกินบ่ได้ลิ้นแข็งนึกว่าอิหยังวะ
อืม
พี่
อิหยัง
ลิ้นแข็งกินบ่ได้ก็
น่าจะเป็นขมุกเนาะอีหลอกเขากินน่ะ
บ่ขมุกก็กินได้
แต่คนเฮ็ดเป็นเลยเนาะ
ขมุกกินได้เฮ็ด
อาต้องคนเฮ็ดเป็นต้ม
ขมุกก็กินได้กินได้หมดล่ะ
แม่นบ่
ขมุกกินได้
แต่ว่าต้องคนอันนี้
คน
ก็คือปลา
แต่
เชี่ยวชาญ
เป้าล่ะแต่ปลาเป้ามันยังกินได้เนาะคนว่ากินบ่ได้ก็เอาเส้นเมามันออกเขาว่า
ว่า ขมุกมันมันบ่แซ่บเท่าอีหลอก
อืม
แม่นบ่ล่ะ
คันมันคือไก่ก็ไก่ไทยกับไก่เนื้อน่ะนะ
อืมมันก็ตระกูลไก่คือกันแต่ว่า
อา
ว้าคันว่าไก่นี่แซ่บหมดนะอ้ายนี่
<laughs>
เอาว่าไก่แซ่บหมด
ไปไหมพี่
ครับ
อากาศดีๆจั่งซี้บัดนี้อั่น
ไปเขาใหญ่คือสิงามเนาะ
ก็คือ ก็คือกอยเนาะอ้ายเนาะ
พูดรถเราคันหนึ่งนำหน้าไปซุมหลานครับนั่น
เออ
หลานคันหนึ่งเอารถเก๋งไปเพราะว่าเราผู้ที่มีอายุแหน่ได้มานั่งคุยกัน
เอาวัยรุ่น
<laughs> ให้วัยรุ่นเขานั่งคุยกัน
<laughs> อืมให้วัยรุ่นเขาคุยเราอั่นบ่ค่อยได้พ้อกันครับต่างคนก็ต่างมีภารกิจเฮ็ดงานแต่ว่าคันได้พ้อกันก็ก็ม่วนจั่งซี้ครับพี่น้องม่วนคุยกันขาดสองคนครับน้องสาวผู้หนึ่ง
เดี๋ยว
เป็นเจ้าของอู่อยู่เปิดอู่ซ่อมรถอยู่ไทรโยคครับสิไปบุกเพิ่นอยู่นะ
ได้อยู่
ทราบข่าวว่ากระด้างหลายกันเดะอยู่นั่น
ครับ เออต้นไม้หลายกัน
มีทุกชนิด
หมอหล้าก็เฮ็ดเกี่ยวกับธุรกิจกรอบรูปครับ
ครับน้องไซลาธุรกิจกรอบรูปครับอ่าเปิดอันร้านเช็คอินกาแฟอันอัพคาเฟ่เนาะ
อ่า คาเฟ
ตอนนี้ทราบข่าวว่าแถวร้านกาแฟนี่มีแต่ไม้ด่างทั้งเบิดแล้วตอนนี้
แล้วก็ บ่มีบ่มีหม้องให้ลูกค้านั่งแล้วค่ะมีแต่ต้นไม้
<laughs> มันเป็นจั่งใดล่ะโตสิขายอิหยังบัดนี้เอาเบิดเดะอ้ายมักคนมักเนาะพี่เนาะ
อะฮะ
คนมัก
กลุ่มอ่าอะโลคาเซียพวกโคโลคาเซียอ่าอะโลก็คือสิเป็นพวกที่เป็นหูช้างด่างขาวพวกอิหยังพวกจั่งซี้ค่ะ
อ่า โปโล ครับ
พวกที่เป็นคล้ายๆอั่นที่บ่ค่อยมักน้ำปานใดพวกโคโลก็สิมักน้ำ
อืม มื้อคืนอ้ายมาอ้ายก็บ่รู้แหล้วว่ามักน้ำบ่มักน้ำก็สิตนเจ้าของบ่ได้อยู่สองมื้อหดเลยแหล้ว
เออ
ใครอยู่ดอกมันก็สิบ่เป็นหยังดอกมาก็
คันแม่นบอนไทยน่ะหายเบิดได้
แม่นบ่ยุบเลยบ่
เพิ่นอั่นใบมันสิช้ำเพราะว่ามันถูกน้ำ
อ๋อ อื ครับ
รดน้ำแล้วจะต้องมีแดดสินะ
ครับผม
ค่ะ
กาสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ อันตื่นแล้วล่ะบัดนี้ก็สิเดินทางอีกคือเก่าอาจสิกลับมาเฮือนก็สิค่ำพุ่นติ ครับ
ชีวิตที่ประจรลงเฒ่าอีหลี หลาตื่นแล้วบ่มาแม่ว่าซั่นน่ะ
อาถ่ากินข้าว
ใส่อีกน้อ
อ้ายถ่ากินข้าวอยู่
ถ้ากินข้าวว่าซั่นไป
เพราะว่าอ้ายแกงไว้แต่มื้อคืนแล้วมันกินบ่หมดแต่สิเทถิ่มก็เสียดาย
<laughs> อิ๊ว
นะ
ถ้าพ่อไปจุกๆท้องเลย
เออจะเป็นหยังเนี่ยเอ่ยจุกทองจอดสื่ออีโนนี่นะ
ยังว่าเอื้อย <laughs> มันได้แท้แกงแต่มื้อคืน
เอ๊ะแกงแต่เมื่อคืน
เออ
โอ้หักน้องจะได้ให้กินแกงค้างคืน
แกงก็บ่แม่น ก็บ่แม่นแกง อ้ายได้ปลาทะเลพุ่นเด้มาแกงนั่น
ไปยัง
หือ
ไปยัง
ปลากระป๋อง
<laughs> แกงปลากระป๋องใส่
เออ
เออ
เส้นพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่
ครับ
เออ
ตักคำแรกก็ดีดใส่เอื้อยเลย
สอง
อาหาร
สองอันอาหารสองอย่าง
อาหารเร่งด่วน
แล้วก็กิมจิ เออ
โอ้ย
โอ้แกงปลากระป๋องกับกิมจิ
เออกิมจิเออกิมจิก็แซ่บเลยก็มันก็ผักดองบ้านเฮาน่ะเนาะ
มันก็ส้ม ก็ส้มผักนี่ล่ะแต่ว่าคันถามอ้ายมักอ้ายมักบ่อ้าย
สมผัก
มื้อวานนี่
หนูก็หนูก็ฮู้จักกิมจิกับอ้ายนี่ล่ะ หนูก็ฮู้จักไอ้หนูก็ฮู้จักไอ้อิหยังก็ไอ้หยัง
เออ
ไอ้ขึ้นจมูกอะไอ้ไอ้
อ๋อ
อะไรวะ
ไอ้วาซาบิไอ้
เออวาซาบิ
มัสตาร์ดนั่น
เออนั่นน่ะก็ฮู้จักจากอ้ายจำได้บ่
หัวมันก็คือ
โรงแรมอิหยังอยู่ร้อยเอ็ดอะ
เออ
ไปกินโอ้ยสิอายเขา
ไอ้ ไอ้ไหมไทยนี่ไป
มันขึ้นหูดังอะ
เออ
<laughs> ตอนน้อยๆโรงแรมไหมไทยเห็นบ่
แต่กี้ไหมไทยเนาะโรงแรมไหมไทย อืมแม่น ไปพาน้องไป กับมีน้องก็มีครอบครัวมีลูกก็อันนั้นล่ะแต่หมู่ผมหั้น หั้นยังคือคือเก่าครับเพราะว่าหยอกกันจั่งซี้ตลอด อันมัก
ยิกหูได้บ่
อ่า
<laughs> ยินหมอบังเงามันหลอน
หยอกกันตลอด บางเทื่อบางที อันยืนคุยกันหลายๆคนน้องแท้ๆยังหันมาแม่นบ่ล่ะยังว่าอยู่
เออ
ปะโธ่ว่าแก้มแต้มแก่คัก เออแม่นบ่ล่ะติ ว่าสิว่าแม่นอยู่ดอกเอื้อยว่าสิว่าอยู่นะ
มันไหลมันไหล
อ้าย
ฮะ
อ้ายจำได้บ่ที่อ้ายกับหนูไปซื้อกับข้าว อ้ายกับหนูจูงแขนกันน่ะนะเกาะแขนเกาะคอกันน่ะนะอยู่ในตลาดอะ
เอาอยู่ในตลาด อยู่ในตลาด เออเขาว่า
เออ
แฟนเหรอน้องจุ๋มติ
เออแฟนเหรอน้องจุ๋มหนูสิเอาพะโล้อ้ายสิเอาอันอื่นเนาะ
อา
อุ๊ยเป็นแฟนกันทำไมกินไม่ตรงกันเลยเพิ่นว่า
เออ
ห่วยว่า
โอ๊ย <laughs>
<laughs> หัวเราะกัน
สมัยนี้ก็จะมาอยู่วงการยุคแรก
อยู่กาญตอนน้อยๆตอนเป็นบ่าวแว้งเด้ตอนอ้ายบ่าวแว้งกำลังมาเป็นนักร้อง
ว่าแม่ครับ ให้อีกจัก สองสาม มื้อเรียบร้อยอ่าสิไปเมืองกาญครับสิไปถ่ายคลิป
ไปบางสวนพี่
อ่าไปเบิ่งสวนอ่าน้องจุ๋มแล้วก็พาไปหาอีแม่
ไป ไปแท้ละ
อ่าพาขึ้นไป น้ำตกไทรโยคไปทองผาภูมิไปเขื่อน
ไปเล่นน้ำอ้ายไปเล่นน้ำทองพระภูมิ
ที่มื้อน่ะ
เริ่มเล่นได้แล้ว
มันเริ่มหนาวเลยเนาะ
อืมหนาวทองพระภูมิงามตอนนี้จ้ะ
ครับ บ่
งามอ้ายงามไปกางเต็นท์กันก็ได้เดะไปเล่นน้ำน้ำที่มันเป็นลำธารไหลๆฝนตก
อื
งาม
ไปเฮ็ดกับข้าวกินข้าวปลาเนาะหล่ะเนาะเอาบักหุ่งไปนำเด้อบักหุ่งหลายอยู่ตัวอยู่สวนน่ะ
กิน <chuckles>
เนาะ
หลาย
อา
บักหุ่ง บักพร้าว
ครับ
สวนบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม
อ้ายอ้ายบอกอ้ายบอกกับอ่านแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ว่าคันคันว่างก็เชิญไปเที่ยวเมืองกาญนะครับไป
โทรหาได้เลย
ครับโทรหา
อา
น้องจุ๋มได้นะครับไปไปเที่ยวได้น้องจุ๋มกลับบ้านเพิ่นไปซื้อสวนอยู่หม้องติดกับ
แม่น้ำแคว
แม่น้ำแควแควน้อย
แม่น้อง
ครับใกล้
บ้านสวน
ใกล้ๆกับทางรถไฟอันประวัติศาสตร์ล่ะเนาะ
แม่น
ย่างก็ฮอด
เสียงรถไฟซุเช้าซุเช้า ซุแลงโวด โวด <chuckles>
อ้ายอ้ายอยากลองขี่อยู่เดะ
อ้ายลงไปลงน้ำตกให้คนขับรถไปรับเราอยู่พู้น
เอ้ยเราขึ้นรถไฟเนาะ
เออๆๆๆๆๆ
เราขึ้นรถไฟสายมรณะนี่
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็ไปเบิ่งถ้ำกระแซ
เอ้ยเราเราก็ถ่ายคลิปเทิงรถไฟเนาะ
อันนี้ทางโค้งไหม่ทางทางโค้ง
แม นทางโค้ง สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืมอืม อืม
ประวัติศาสตร์นะคะอ่า
อืม
มันเป็นแบบใด เป็นมาแบบใดอยู่กาญจนบุรี
ครับ
เดี๋ยวสิพากินพาเที่ยว
ครับมาแบบนั้นล่ะ
อั่น
ผู้ใดจ่าย
แต่ว่า จะจุ๋มแล้วใจ
<laughs>
แต่ว่าคัน
<laughs>
ผู้ว่าเขาจ่าย
ฮะ
ถามก่อนเด้อนี่
อาจุ๋ม
อือๆ
เอ๊ะหมอนี่ก็ถามถูกใจอ้ายกะกะ
<chuckles> คัน คันฝรั่งเขาก็อเมริกันแชร์ตั่วเนาะ
อ้าวบ่แม่นฝรั่งติล่ะ
บ่เป็นหยังหนูเป็นเจ้าบ้านได้มี
<laughs>
โอเค
สาด มีตำบักหุ่ง มีครกเรียบร้อย
เท่านั้นก็พอแล้ว
พายครกขึ้นรถไฟนี่นะ
เออ
<laughs> มันมันแต่ว่ารถไฟอยู่นี่บ่บ่มีปิ้งไก่คือสมัยแต่เก่าเดะสมัยแต่
บ่บ่
บ้านเราเนาะคันรถไฟแถวสุรินทร์สิมีปิ้งไก่
มีแต่ฝรั่ง
เออเออบ้านเรามันมีอยู่
รถ รถไฟสายกาญจนบุรี น้ำตกไทรโยคน้อยนี่มีแต่ฝรั่ง
มีแต่ฝรั่งเนาะ
มันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะ
ใครอยู่ดอกคัน
เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่ว่าตอนนี้บ่มีฝรั่ง มีแต่มอญกับพม่า
นั่งรถไฟนะ
ว่า
เว้าเล่น เว้าเล่นเพราะว่าเมืองกาญมันมีมอญกับพม่าเดะ
<laughs> บ่ ครับอยู่สวนอ้ายก็มีม่อน
มอญกิน มอญกินเลี้ยงไหม
ม่อนต้มไก่ตัว
เออม่อนเลี้ยงไก่ตัวเออ <laughs>
แน่นอนเลยท่าน <laughs> ทัน <chuckles>
เออ
มุกใดดีหนูบ่ทัน
อืมท่านแล้วฮู้กันหมดเนาะ
<chuckles>
เออตั๋วบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
ตั๋วบ่จ้ะ ตั๋ว <chuckles> ตั๋วบ่ได้
อยู่ อยู่เรือนนี่เด้อไม้ด่างมันยังเด้ออะโลคาเซีย
บักหล้านี่ยังบ่สบายใจอยู่ตอนนี้บักหล้า
โอ๊ยตอนอยากไป
<laughs> ว่าเอ้า
โทรมา
อยากไปเบิ่งแรง
ฮู้ ว่าหลาโทรมาฮู้ว่าเอื้อยบ่อยู่เอารถขับรถเข้าไปเลยเอาขึ้นรถมาเด้อว่าซั่นว่า
เลาจำให้ฮอดได้ก้อนหินต้นอันใดวางอยู่ไส
อืม
สิไปลักของเลาบ่ได้ดอก
จำได้เบิด
ลักมันยังสิบ่ได้เนาะ
ผมนี่ขอตรงๆซึ่งๆหน้าเลย
<laughs>
ได้บ่เอื้อยเออสาธุต่อ
ได้ได้ได้เอาไปเลย
<laughs> ฮะ
เอาไปเลย
นั่น
อ้ายให้
เจ้าของต้นไม้ติ
หือ
บ่
<laughs>
อ้ายถือว่าอ้ายเป็นอ้ายใหญ่ก็เอามาเผื่ออ้ายนำ
หือ <chuckles>
โอ้นี่เป็นคนที่บ่รู้น้อยที่สุดครับเรื่องนี้แต่ว่าพี่จุ๋มพี่เอ๋นี่บักหล้าเอื้อยออนนี่รู้จักหลายแล้ว
เรื่องต้นไม้
มื้อนี้โอ้กำลังสิศึกษาครับศึกษาเพราะว่าผมเห็นแล้วผมแบบโอ๊ยมักแหล้วเนาะเพราะว่าเราเป็นคนบ้านนอกเนาะอยู่กับป่ากับไร่กับสวนเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ อืม
แม่น
มันมีความสุขเดะ
มีความ
โอ้นี่
ครับ
สุข
ไปเบิ่งว่างหั้นเห็นของอ้ายแล้วก็ตอนนี้ขับรถก็คิดอยู่เดะ
อืม
ต้นนั้นเด้อ
คิด <chuckles>
ต้นนี้เด้อเดี๋ยว
เผอิญแมงกะบ้งกินเบิดแล้ว
ตะลิตน
คืนนี้
แมงบ่งตะเล็ด
อ้ายย้านอ้ายย้านแมงบ่งอะเอามือไปจับเต้นดงโลด โอ้ย มันอ่อนๆเนาะมันนึบๆบัดหนึ่งนะ
เออ มันผีเสื้อได้อ้ายนะ
ฮะ
อ้ายต้องกางมุ้งมันมาจากผีนอนผีเสื้อ
อ้าย
อืม
ของอ้ายนะ
อ้ายก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นแมงบ่งติล่ะ
คิดว่าหยัง
ก็คิดว่านี่คือผีเสื้อ
โอ้มันสิคิดได้ที่เขียวลุ่มๆอยู่เนาะ
ม่อนก็ได้ไอ้ตัวม่อนก็ได้
ฮะ
มันเป็นตัวไหมตัวม่อน
เออตัวไหม
เฮ้ย
เลี้ยงม่อน
อ้ายก็ย้านอยู่ล่ะปิงหนึ่งกับอิหยังตัวอ่อนๆนุ่มๆนี่อ้ายย้านหมด
เนาะ
อืมย้านย้าน
แต่ย้านแมงบ่งกือนี่อื้อ
บ่งคืออยู่สวนอ้ายอยู่เขาใหญ่มีแต่ตัวใหญ่
ตัวส่ำนี้นี่
เอ้ย
ตัวตัวใหญ่อีหลีเด้จุ๋มตัวใหญ่อีหลีเด้
ตัวส่ำพวงมาลัยรถอีหลี
อุ้ย
สีดำปื้อ
เขาอ่าตัวบักใหญ่บัก
เออ
ๆมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
เออสมบูรณ์
อ่า
สมบูรณ์
อืม
ไอ้ มันอยู่มันอยู่ในเขาใหญ่มันเลยมันแมงบ่งกือใหญ่อะนะ
อิหยัง
อ้าย
คันอยู่เขาน้อยสิแมงบ่งกือน้อยนะ
ก็ใหญ่
อ้ายรู้บ่ว่า
แมงคาบ
คันคัน
<laughs> เอิ้นค่ะ
<laughs> คันฝั่งนู้นเสือฝั่งนี้แมงบ่งกืออ้ายคิดว่าหนูสิไปไส
ครับ อ่ะโตสิไปทางไหน
อ้ายคิดว่าหนูสิไปทางไหน
ฮ้วย ก็ไปทางตะบ้งกือแหล้วเนาะ
อ่าอ้ายเคยว่าโตสิต้องไปทางตัวบ่งกือบ่
ไปทางเสือแหล้วบ่ย้านเดะเสือย้านแต่แมงบ่งกือย้านแรงย้านอีหลีอีหลอ
บ่ ย้านบ่เอ้าให้ไอ้อ้ายถาม
อู้ ย
คัน ทางนั้นเสือ อ่า ทางนี้ปิง
หนูก็ไปเสือคือเก่า
บ่อ่าอ้ายแต่ว่าอ้ายสิไปทางไหน
อ๋อ หนูว่าอ้ายไปเสือ อ้ายบ่ไปกับปิง
อีหลีเนี่ย
อีหลี
จ้างก็บ่ไปจักทางแล้ว
<laughs> ยืนอยู่ก็มองอะ
เอ้ยแล่นหนีแหละบ่ไปจักทาง
ว่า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 
สิไปเฮ็ดหยัง
ตระกูลนี้บ่ย้านสัตว์ใหญ่ครับ ย้านสัตว์น้อย ย้านพวก
เออ
กะปลิงนี่ย้านเบิดซุคน
อืมกับปิง
ผมนี่ย้านแต่กะปลิงอย่างเดียว เท่าที่จำได้ว่ามันย้านแต่ปลิงนี่ล่ะ
บ่
ตอนตอน
ตัวอื่นนี่บ่ย้าน
หมอโอมีความฝังใจ
หือ
ฝังใจแต่น้อยน้อยเดะ
ฝังใจแต่น้อยๆตอนที่แม่เกี่ยวข้าวอ้ายจำได้บ่เราไปโรงเรียน
อ๋อปิง
เราไปโรงเรียน
เอาไปโรงเรียนโอ้หน่อย
ปลิงแหล้ว
หมอโอกับบักหล่าไป
กับบักหล้า
ๆเออ
เล่นบวกควยน้อย
พี้ได้บักขามโค้ง
ๆเออ
บักขามใหญ่นะ
เออ
อีพ่ออีแม่เกี่ยวข้าวเนาะ ลมว่อยว่อยจั่งซี้ล่ะ อีพ่ออีแม่ก็น้ำมันบกเบิดเหลือสระหน่วย
เออเออ
เหลือ เหลือบวกควายหน่วยเดียวแล้ว
เออไปเล่น
น้ำมันขอนอยู่หั้น
เล่น
ไปเล่นน้ำกับน้องแหล้วอะ มันมีบวกเดียวเนาะบัดทีนี้ปลิงเทิงโคกนั่น
อืม
มันไปขอนอยู่ในสระนั่นเบิด
ปิง เออ
เพราะว่าน้ำมันบ่มีเดะ
เรายังย้านเรายังจำ
เราก็ เฮยิงกับน้องเล่นเล่นงี้ ตายแล้ว
เออ
กับบักหล่า
โตตาย เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นตายเพิ่นก็จมน้ำเนาะ จมน้ำบัดลุกขึ้นมาอ้าย
บักหล่า เสื้อผ้าก็บ่ใส่ดำปี๋ๆเด็กน้อยนึกถึง
เออ แก้ผ้า
เป็นไง
เอ่อนึกลึกถึงเด็กน้อยอัน
แก้ผ้า
เป็นไงบัดนี้
ประมาณ
บัดนี้พอบักหล้ามันตายไปยิ่งเนาะ ลุกขึ้นมาอ้าย บัดลุกขึ้นมาบัดปลิงจับแต่พี้
เอ้ย
แต่หม้องจำคอพี้
เอื้อย
ลงไปเบิดโต เฮ้ยหล้า ปลิงกัดโตว่าซั้น เราก็ลุกขึ้นกัน กัดเจ้านำอ้ายว่าซั้น
<laughs>
ก็แนมเบิ่งเจ้าของมันดำปื้อปื้อบัดนี้อ้ายเทิงปลิงขาวปลิงเข็ม
เออ
บัดนี้ปลิง ปลิงขาวมันจับอยู่นำขี้แร้จั่งซี้นะ
เออ
ก็บ่รู้เนาะ บัดนี้ปลิงเข็มไปลืบๆนำหมู่นี้นะ
ของหมอโออะได้สิบสองของบักหล่าได้สิบเอ็ดโต
เออ
มันเข้าบ่หำ
เข้าควายบักหล้านั่นแหละ แต่ว่าเข้าไปครึ่งเดียว
ว่า
อีพ่อ
เขาก็ดึงแหละอีพ่อ
อีพ่อเอาเกี่ยว
เราก็ร้องเนาะ
โหด
เราร้องบัดนี้อีพ่อก็ถือเกี่ยวแล่นมา แล่นมาแทนที่สิช่วยเราตี <laughs> มึงสิตายมันก็บัดนี้อีแม่ก็อีแม่ก็แล่นมานำอีแม่จับบักหลาเฮาอี
เออ
เอาเกลียวหูด
พ่อจับเฮา
เอาเกลียวหูด
อั่น อีพ่อก็ย้านปลิงคือกัน
อีแม่ก็ย้าน
อีอีแม่น่ะเอาเฟือง
อาแป้งหก
กำกำมัดเข้ามานำนั่นเกี่ยวคามือ
เออ หก
ถูให้บักหลาแต่อีพ่อนี่เอาเกลียวขูดเอาเลย
เออ เออ
ขูดโอ๊ย
ย้านย้าน
นั่นล่ะตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาแบบโอ้ย
ย้าน
ก็ย้านปิงมันฝังใจ อ่า มัน
ไผสิบ่ย้าน
เด็กน้อยก็หมู่เรามันเด็กน้อยบ้านนอกมันก็ เราก็อยู่ตามประสาของหมู่เราเนาะ เว้ากันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง โสเหล่กันไป โสเหล่ตามประสาพี่น้องครับ
เราก็วัยใกล้เกษียณแต่เราบ่ใหญ่
อา ครับ
บ่ค่อยใหญ่
บ่ บ่ บ่เฮ็ดตัว
เราบ่แม่นเฒ่าเดะอ้ายเราเว้าความหลัง
ครับ เว้าความหลัง
บ่บ่เกี่ยว
บ่ บ่
เพียงแต่หมู่เราเว้ามาแต่น้อยเท่าใหญ่แล้วเว้าแบบนี้เนาะอ้ายเนาะ
กัน
เนาะหล้าเนาะ
พี่น้องเพิ่นถามอยู่เด้
ครับครับ
อ้ายในคอมเมนต์เนี่ยหมู่เจ้าคือพากันเว้ากันแบบเป็นจั่งซี้บ่เคยเห็นพี่น้องเว้ากันแบบคือหมู่เจ้าก็เว้ากันจั่งซี้แต่ใดครับพี่น้องครับหมู่เราก็
ก็บ่ได้ ก็บ่ได้ผิดกันจักเทื่อครับ
บ่ผิดกันจักเทื่อ
เพราะว่า
ผิดก็บ่ปากเงียบ
เอาง่ายง่ายว่า <laughs> เอาง่ายง่ายว่า อั่น เอื้อยมักหยัง เอื้อยมักต้นไม้แม่นบ่
เออ เออ
เราก็บอกอ้ายต้นไม้ดีอีหลีเนาะหล้าบ่ทันได้คิดน่ะดีแล้ว หมู่โอ๋ก็ อ้าว อ้ายดีอีหลีบ่ เอื้อยดีอีหลีบ่ เอาบ่ต้องคิดกัน เอานำกันหมด
อ้าวโอ้นี่สิเป็นคนสุดท้ายหมู่ทุกเรื่อง คือค้านหมู่ตลอดแต่ว่า
<laughs>
เขาเอิ้นว่าเปลืองเด้
บัดนี้ บัดนี้เขารวมกันสี่คนเขาหัวดีมันเอาผมขึ้นรถมาจั่งซี้แหละ
เออ
ไปไผไสบ่ได้หนีบ่ออกเอาไปเอามาเว้าท่านั้นท่านี้มันก็ทรงเออเว้ยเนาะ
ครับ ครับ
เอื้อยอ้ายเว้ามันก็แม่นความเขาเดะบัด
แม่น แม่น
ศึกษาตั่วบัดถ้าได้ศึกษาแล้วไปไกลเดะบัดนี้
อ่า การเฮ็ดหยังล่ะ คันเราใส่ใจมัน เราใส่ใจมันดีทุกเรื่อง ถ้าเฮ็ดหยังแล้วเราบ่ใส่ใจมันก็บ่ต้องไปเฮ็ด มันเสียเวลา
แม่น
เสีย เสียเวลา เสียเงิน เสียความรู้สึกเจ้าของพร้อม คันเราเฮ็ดแล้วเราใส่ใจมัน มันก็ มันก็ผลประโยชน์มันก็อย่าทันคิด เดี๋ยวมันก็ตามมาดอก
อืม อั่น พวกนี้คือบางคนเพิ่นว่าเป็นกระแส
คิด
แต่จริงจริงน่ะ โตก็ เอ่อ อ้ายก็เห็นแต่ว่าน้องปลูกต้นไม้มาแต่โดนแล้ว
ครับ
อ่า ผู้ใดก็ว่าผีบ้า
อ้ายอ้ายคิดว่าจั่งซี้แหมจุ๋ม อ้ายคิดว่า คำว่าเพชรเนี่ย เขาขายเพชรตั้งแต่เราเกิดมาบ่เคยเห็นว่าเพชรมันถูกจักเทื่อเดะ
แม่น
เออ มัน มันสิถูกแล้วมันก็ลงหน่อยหนึ่งมันก็น้อยเดียวน่ะ ก็บ่รู้ว่ามันลงซ้ำ ก็คือเก่าแต่ว่าผม
แม่น
ตอนนี้ผมสะสมกล้วยแดงอินโดหลาย แต่ว่าเอ๋บ่ทันได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ เพราะว่าอยู่สวนเราอยู่จังหวัดกาญก็ ก็หลาย หลายซุอย่างล่ะ แต่ว่าอยู่นำน้องจุ๋มก็เนาะหล่าเนาะ
มี มีหลายอย่างสิเฮ็ด
อืม
อั่น เป็นคาเฟบอน
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เอา
คาเฟบอน
จ้ะ
คาเฟ อ่าต้นไม้ท่องเที่ยวนี่นะ
อันนี้
ให้เป็นคาเฟ
อ่า ครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอด อ่า หม้องใดเป็นตางามๆเป็นตาเบิ่งก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม เว้าคุยกันไปตามประสา อันนี้เราครับ
พี่น้อง
คิดฮอดเด้อครับ คิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ค่ะ